ครับ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติดของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้มอบนโยบายให้สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับ ซึ่งในวันนี้ ทาง สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานะครับเขตหนึ่ง ก็ได้เชิญให้คณะกรรมการนะครับ มาร่วมประชุมนะครับเพื่อพิจารณา ในเรื่องดังกล่าวครับก็ขอ เรียนให้ที่ประชุมเพื่อโปรดทราบนะครับ เชิญครับ
ครับ ใน สามจุดสอง นะครับก็เป็นการดำเนินการนะครับใน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หกนะครับก็จะ
พิจารณาคัดเลือกนะครับ
ให้เหลือ หน่วยงานละหนึ่งแห่งนะครับส่งเข้ารับการประเมินระดับจังหวัดนะครับซึ่งผ่านมาแล้วนะครับในลำดับที่สามนะครับ ก็ ในระดับจังหวัดนะครับก็แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินโรงเรียนสีขาวซึ่งคณะกรรมการในวันนี้นะครับก็ ดำเนินการประเมินโครงการ โรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและและธงโครงการสถานศึกษา
มอบโล่และ
สีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจาก นายกจากคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
ทราบนะครับนะครับ
ห้าสิบยังยังไม่ยังยังไม่ดำเนินการนะครับแต่ว่าจะดำเนินการตามแนว แนวที่ผ่านมานะครับอื่นประกอบพิจารณาในเดือนมีนาคมในปีห้าเจ็ดนะครับอันนี้ได้เพื่อแจ้งเพื่อที่จะได้เตรียมตัวไว้นะครับ
เอกสาร อื่น
และก็ลำดับสองก็หน่วยงานตามแบบประเมินให้เหลือหน่วยงานละหนึ่งแห่งในเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ในลำดับสามนะครับก็ระดับจังหวัดนะครับจะพิจารณาให้ความเห็นชอบในเดือนพฤษภาคมนะครับและส่งศูนย์อำนวยการ
นะครับก็มี
พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดกระทรวงศึกษาธิการนะครับในลำดับที่สี่ก็มีการมอบโล่ และก็ธงโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับจาก นายกรัฐมนตรีนะครับในเดือนมิถุนายน
การศึกษานะครับทั้งหน่วยงานการศึกษาและก็
สถานศึกษานะครับก็ สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับตามแนวทางของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับในปีห้าเจ็ดก็ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับของปีห้าเจ็ด หลักเกณฑ์ สามจุดสาม ครับหลักเกณฑ์การพิจารณาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอันนี้จะเป็นหลักเกณฑ์ของปีห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะปีห้าหกเราพิจารณาไปแล้ว
คือคือคือหลักเกณฑ์เดียวกันครับท่านคือหลักเกณฑ์ปีห้าเจ็ดเอ่อปีปีห้าหกก็ลักษณะแนวนี้แต่ว่าปีห้าเจ็ดก็อาจจะพัฒนา
หลักเกณฑ์เดียวกัน
บางส่วนขึ้นนะครับ
ครับ
ก็มีแนวทางนะครับก็นโยบาย
การดำเนินงานตามนโย
ด้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของกระทรวงศึกษาธิการ ตามแนวทางการดำเนินงานห้ามาตรการ กลยุทธ์สี่ต้องสองไม่นะครับตามเอกสารหมายเลขสองนะครับมีหลักเกณฑ์ที่ก็มีมาตรการห้ามาตรการก็คือมาตรการป้องกันนะครับ
นะครับก็
มาตรการค้นหามาตรการรักษามาตรการเฝ้าระวังมาตรการบริหารจัดการนะครับจากมาตรการเมื่อประเมินก็นำมาสู่ มาตรฐานซึ่งมีตัวชี้วัดดูแลช่วยเหลือนักเรียนและระบบการบริหารจัดการนะครับและก็กลยุทธ์สองไม่ไล่ออกจากสถานศึกษานะครับถ้ามีปัญหาก็นำเข้าไปบำบัด
นะครับมีตัวชี้วัด นักเรียนนักศึกษาไม่
เมื่อหายแล้วก็กลับมาเรียนที่ปรากฏแล้วครับ
มาตรการตามรายละเอียด
ประชุมก็รับทราบนะครับ ต่อไป สามจุดสี่ ครับ ผลการพิจารณาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของแต่ละหน่วยงาน นะครับ ซึ่งได้มีการพิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้ว เชิญครับ
ครับก็มาในดังที่เรียนแล้วว่าวันนี้ก็คือคือผ่านในระดับที่หนึ่งระดับสถานศึกษาและก็ระดับหน่วยงานคือเขตพื้นที่การศึกษาและก็หน่วยงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่สามนะครับคือพิจารณาให้ความเห็นชอบพิจารณาดังนี้
นะครับ
นะครับของสพปสงขลาเขตหนึ่งนะครับก็คือโรงเรียนบ้านหัวเขาอำเภอสิงหนคร ของสพปสงขลาเขตสองก็คือโรงเรียนบ้านเขาพระอำเภอรัตภูมิของสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมเขตสิบหก
นะครับของเขต
ก็คือโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองอำเภอหาดใหญ่ และก็ของ การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดสงขลานะครับก็ได้เป็นของกศนการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอรัตภูมิครับวันนี้ก็ได้มาพร้อมทุกหน่วยงานที่จะนำเสนอครับท่าน
ครับ ครับ
เป้าหมายว่าจะเดือนนี้แต่ว่า
ครับเป้าหมายว่าเดือนนี้นะครับ อาจจะครับ ก็คงจะต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการชุดนี้ก่อนนะครับ ครับ ก็จะได้ เอ่อให้ทาง เอ่อ โรงเรียนสถานศึกษาที่ได้รับ การคัดเลือกหน่วยงานละหนึ่ง
ครับเรียนท่านประธานและก็ที่ประชุมที่เคารพทุกท่านนะครับจาก หน่วยงานที่นำเสนอทั้งหกหน่วยงานนะครับ ก็มาพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมีโรงเรียนที่นำนักเรียนมาด้วยนะครับก็ขอและก็อยู่ ไกลสักนิดนะครับไม่ไกลแต่ว่าอาจจะไกลกว่าเขตหนึ่งหรือว่าไกลนะครับก็คือโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับซึ่งจะคิดว่าจะให้นำเสนอก่อนนะครับ
จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน
ฝ่ายการเรียนทำหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือด้านวิชาการ การเรียนให้คำแนะนำชี้แนะแหล่งเรียนรู้
ฝ่ายการงานทำหน้าที่ในการดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้น่าเรียน
ฝ่ายกิจการนักเรียนทำหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยในห้องเรียนหากมีพฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่สามารถแก้ไขได้
กรรมสร้างสรรค์ศิลปะดนตรีกีฬา ใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์
เน้นให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพและปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
เน้นให้องค์กรอื่นๆ มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวเพื่ออบรมพัฒนานักเรียน
เน้นให้ครูอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ปกครอง
เด็กนำผู้ใหญ่
โครงสร้างกรรมการของชมรม To Be Number One
กกองทุนดำเนินงานภายใต้คำขวัญต้นทุนคือกำลังใจกำไรคือเยาวชน นั่นคือเยาวชนดีเก่งและมีความสุข
กองกองทุนได้รับการสนับสนุนกองทุนดำเนินงานจากแหล่งต่างๆดังนี้
หนึ่งกองรับเกียรติบัตรและเงินรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านกฤษดาบุญลาภ
กองทุนโรงเรียน นางสาวนุทุดาปฏิญานุสรณ์แกนนำชมรม To Be Number One รับเกียรติบัตรเยาวชนดีเด่นจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก จากรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายสุรพลพนัสอัมพล
ต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายสุรพลพนะอำพลและคณะ เยี่ยมชมเป็นขวัญและกำลังใจการดำเนินงาน To Be Number One ประกวดการดำเนินงานชมรม To Be Number One ผ่านการคัดเลือกได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท และร่วมประกวดระดับประเทศ ณ อิมแพคเมืองทองธานี โรงเรียนบ้านโคกพยอม
โรงเรียนบ้านไร่
โรงเรียนบ้านคลองหวะ
ส่งเสริมนักเรียนจิตอาสาช่วยงานเทศกาลกินเจ
ส่งเสริมนักเรียนจิตอาสาบริจาคโลหิต
ส่งเสริมนักเรียนจิตอาสาทาสีสะพานให้สดใส
โครงการธนาคารความดีคุณธรรมจริยธรรม
โครงการธนาคารความดีส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมและกระทำความดีอย่างสม่ำเสมอ
กิจกรรมหยุดทุกคนสวดมนต์พร้อมกัน
จัดขึ้นทุกๆวันศุกร์โดยครูนักเรียนสวดมนต์ยาวในบทพหุมหาการและบทแผ่เมตตา ฝึกสมาธิธรรมะให้เกิดขึ้นกับใจเป็นคนคิดดีทำดีและมีจิตใจที่ดีงาม
นางวิไลวรรณ มณีรักษ์และนางสิรินาถกาแพค่ะ
ค่ะ ขอสรุปผลดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สาม สี่
ยาบ้านั้นมันไม่ดี เฮ้ ยาอีนั้นเราไม่เอา เฮ้ มาทำกิจกรรมกับเรา มาทำกิจกรรมกับเรา ไม่เอาไม่เอาไม่เมาไม่เสพ เฮ้ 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 เฮ้
หก พวกเราออกพวกขอเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้เข้าร่วมการประเมินที่เคารพทุกท่าน
พวกเราชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านเขาพระ
ขอนำเสนอสรุปผลงาน ขอเสนอสรุปโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
โครงการสถานศึกษาต้านยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านเขาพระได้ดำเนินการขับเคลื่อนภายใต้โครงการห้องเรียนสีขาวเทิดไทยองค์ราชันในมาตรฐานสามด้านคือ
หนึ่ง
มาตรฐานด้านผู้เรียนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาและป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากยาเสพติดโรคเอดส์อุบัติภัยโดยได้จัดกิจกรรมป้องกันยาเสพติดสภานักเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพศศึกษาและความปลอดภัยในการใช้รถ
สภานักเรียนและก็กลุ่มดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ
สาม
มาตรฐานด้านครูที่ปรึกษาผู้ปกครองชุมชนองค์กรอื่นๆเน้นให้ครูที่ปรึกษาผู้ปกครองชุมชนองค์กรเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวและความพึงพอใจต่อการดำเนินงานสำหรับการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเขาพระนอกจากผู้ปกครองผู้นำชุมชนแล้วยังได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระสาธารณสุขอำเภอรัตภูมิและสถานีตำรวจภูธรอำเภอรัตภูมิค่ะ
แนวทางการดำเนินงานตามกลยุทธ์สี่ต้องสองไม่
สี่ต้องสองไม่
ได้แก่
หนึ่ง
ต้องมียุทธศาสตร์สอดคล้องกับสภาพปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่
สอง
ต้องมีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหาตลอดปีการศึกษา
สาม
ต้องมีระบบข้อมูลครบตามมาตรการ
สี่
ต้องมีเครือข่ายการทำงานทุกภาคส่วนค่ะ
สองไม่
สองไม่
ได้แก่
หนึ่ง
ไม่ปกปิดข้อมูลเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนและรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมา
สอง
ไม่ผลักปัญหาไม่ได้นักเรียนออกโดยใช้การคัดกรองแจ้งผู้ปกครองส่งต่อบำบัดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางจิตสังคมบำบัด
จากสำนักงานปปสร่วมกับเขตพื้นที่ นักเรียนที่มีผลเป็นบวกมีค่าเป็นศูนย์และมีนักเรียนเข้าร่วมรับเข้าร่วมการบำบัดณโรงพยาบาลรัตภูมิจำนวนหนึ่งคนปัจจุบันกำลังศึกษาณโรงเรียนบ้านเขาพระและดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ดังปณิธานที่ว่า
ครูเขาพระร่วมใจให้นักเรียนเขาพระห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขเอ
จากโครงการห้องเรียนสีขาวโรงเรียนบ้านเขาพระสวัสดีค่ะ
ผมจะแนะนำนักเรียนไปเรียนต่อที่นั่น ของผมนี่ระดับประถมศึกษา จบแค่ป หกนะครับ ก็ ชุมชนที่อยู่รอบริมทะเลสาบ ฝั่งตะวันตกนะครับนั่นคือชุมชนบ้านหัวเขา แล้วก็โรงเรียนบ้านหัวเขานะครับ นี่คือสภาพโรงเรียน ในปัจจุบัน ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างแออัดอย่างที่ว่านะครับ จำเป็นที่จะต้อง ต้องปรับเปลี่ยนต้องพลิก ต้องปรับสถานการณ์ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนที่ เปิดสอนแค่ชั้นประถมศึกษาการ ตั้งแต่มาตรการที่หนึ่งด้านการป้องกัน รักษา ก็ อย่างน้อย ก็เป็นสร้างการสร้างเจตคติให้นักเรียนได้หันมาสร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนนะครับ นอกนั้นก็เป็นกิจกรรมวันสำคัญต่างๆอันนี้มีนักเรียนไทยพุทธอยู่จริงๆแล้วมีนักเรียนไทยพุทธสิบเอ็ดคน นะครับจากนักเรียนสามร้อยเกือบสี่ร้อยคน แต่เราก็ยังส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาพุทธอยู่เช่นเดียวกันนะครับ วันสำคัญต่างๆก็ คงคงคล้ายกันนะครับทุกโรงเรียน แต่ว่า อันนี้กิจกรรมสมุดบันทึกความดี การปฏิบัติกิจ ทางศาสนา
นะคะ ค่ะเรียนคงไม่อ่านทุก หน้านะคะให้กับท่านนะคะ ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวนะคะปลอดยาเสพติดตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าห้าหก เอ่อเรียนขออนุญาต พูดนิดหนึ่งว่าเราทราบกันอยู่ว่าปัญหายาเสพติดเป็นสิ่งที่ใหญ่มาก แต่ถามว่าณวันนี้ เรามีวันเรียนคิดว่าเราไม่มีวันที่จะกำจัดมันออกไปให้หมดไปจากโลกนี้ได้ มันเหมือนกับ demand และ supply นะคะสักครู่หนึ่งท่านคงจะได้ทราบว่ามาจากท่านใดนะคะค่ะนะคะในขั้นงานนักเรียนทั้งหมดจะเป็นตัวที่บอกว่าเราได้ให้ความรู้นักเรียนลงไปในวิชาสุขศึกษาบ้างนะคะแล้วก็เราจัดตั้งชมรมต่อต้านยาเสพติดมีโครงการเกษตรในโรงเรียนเพิ่มรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียนนะคะห้องเรียนนะคะสำหรับห้องเรียนห้องน้ำโรงเรียนชุมชนบ้านประดังได้รับรางวัล สุดยอดส้วมระดับประเทศหรือส้วมสุขสันต์นั่นเองนะคะคือเป็นส้วมที่ใช้ทั้งครูและนักเรียนใช้ด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความสะอาดหรือเอ่อในเรื่องของความปลอดภัยว่านักจะเป็นที่ที่แหล่งเป็นแหล่งมั่วสุมสำหรับนักเรียนนั้นไม่มีเลยเพราะคุณครูอาจารย์ก็ใช้ร่วมกันป้ายนิเทศนะคะหน้าชั้นเรียนนะคะเสียงตามสายอบรมหน้าเสาธงรณรงค์ต้านยาเสพติดนะคะให้ความรู้แก่ผู้ปกครองทุกครั้งในวันปฐมนิเทศผู้ปกครองจะเราจะเราจะมีแบบ จากกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดให้นะคะ ค่ะแล้วก็ทุกเช้านะคะเราก็จะมีการอบรมหน้าเสาธงถามว่าเราบอกว่าทุกเช้าวันไหนที่ฝนตก เราก็จัดการอบรมเหมือนกันค่ะเพราะโรงเรียนเราได้รับ เอ่อเป็นโรงเรียนทรูปลูกปัญญาทุกห้องเรียนมีคอมพิวเตอร์หมดเลยนะคะแล้วก็มีห้อง conference ใหญ่ที่คุณครูอาจารย์ในแต่ละท่านประจำวันเนี่ยสามารถที่จะให้การอบรมโดยที่นักเรียนไม่ต้องเข้าแถวแล้วก็นั่งรออยู่ในชั้นเรียนได้นะคะที่เป็นไทยพุทธ
และก็นักเรียน
วงกลองยาวเราก็มีสำหรับนักเรียนไทยพุทธวงดนตรีไทยนะคะที่ช่วยบริการสังคมด้วยนะคะนักเรียนจีนนักเรียนเหล่านี้จะไปบรรเลงวงมโหรีให้กับทางแป๊ะกงเสมอๆเพราะฉะนั้นเด็กทุกเย็นๆเขาจะมีกิจกรรมของเขาสำหรับนักเรียนมี
มุสลิม
พฤติกรรมใดบ้างที่เข้าไปสุ่มเสี่ยงเราก็จะไม่ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ ค่ะ
ภูธร
นอกจากนั้นเรายังมีประดังเบซาด้านหน้าของเราเป็นสถานีเอ่อเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประดังเบซาครูแดงของเราท่านคือพันตำรวจโทจรูญป้อมกฤษนะท่านเองก่อนที่จะมาเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองท่านท่านจะทำงานด้านยาเสพติดมาตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาในโรงเรียนวันไหนวันนี้ท่านว่างท่านจะขอเราว่าคาบว่าคาบไหนบ้างที่ท่านจะขอเราเข้ามาท่านมักจะมีเรื่องเล่าเรียนอยู่นะคะรางวัลเหล่านี้นะคะที่
เอ่อ เราพลัง
ค่ะสำหรับ ลักษณะดีเด่นอื่นๆของทางโรงเรียนนะคะโรงเรียนนั้นผ่านก่อนเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยเมื่อได้คุยกับดิฉันเป็นการส่วนตัว
ที่เป็น พิธี
ท่านบอกว่าท่านทรงเป็นองค์อุปถัมภ์เรื่องการศึกษาในรัฐปารีสค่ะแล้วเมื่อดิฉัน เมื่อ